ป๋าสำราญเล่นอะไรเอ่ย โอ้เปื้อนหมดแล้วครับ โยนดินลงมาในน้ำ แล้วก็มาเดินเหยียบทีนี้มันก็เละสิครับ ป๋าเต่า เต่าป๋าเต่า เต่าเต่า ไอ้หนูออกมานี่ ฮะ ซ้ำนี่ตี มีปลาป่ะป๋า มีปลาป่ะ ป๋าสำราญเล่นท่ายากเอ้าเอ้า <laughs> เปื้อนหมดแล้วเปื้อนหมดแล้ว เบียร์ แกเล่นอะไร ทำไมแกเปื้อนยัง <laughs> หนุ่มเบียร์บอกเออผมก็ไม่รู้ ไม่แกแกทอยดินบนบกทำไมแกเปื้อนกว่ารถลุยเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนป๋าจะไปไหน เมื่อกี้แกลงใช่ไหมเมื่อกี้ลงใช่ไหม เมื่อกี้ลงใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เอียงนะครับเนี่ยเปื้อนเนี่ยไอ้ที่เปื้อนๆเนี่ย เอียงกระเทเลยนะ มาเกี่ยวแล้วดึงเดิน เดินขึ้นไปป๋า ป๋าเดินขึ้นไป เอาดึง แนวรวบฝาบันดาลก่อสร้างครับ เอาดึงดึง ลื่นๆนะลื่นๆนะ หน้างานหนองใหญ่สแกโพรงบุรีรัมย์ ดันกันมาป๋าสำราญ นี่ทอยดินอยู่บนบกนะครับแต่ว่าตูดเปื้อนหมดเลยนู่น จังหวะสวิงแล้วแกชอบ ไป สวิงเอา คันดิน นมเบียร์อยู่ข้างบนเนาะยัดลงไปให้ ดันออกมา ออกมาป๋าออกมา โอ้โหโอ้โห ดันออกมา แม่ไม่เปิดน้ำออกก่อนนะมันก็เละดีครับ ขึ้นคันดินแล้วป๋าขึ้นคันดินแล้ว บิดตัวออกไป สวยงามป๋าสวยงาม อ่าป๋าเปิดน้ำไปป๋า เปิดน้ำไปแล้วครับ หนุ่มเบียร์หนุ่มเบียร์ ด่านเอาไว้ บีบน้ำไป แนวทิศตะวันตกครับ เปียกๆเหนียวๆเลย ไปแล้ว